สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวบล็อกไร้สาย iMAN รุ่น iW X หก นะครับ อันนี้เป็น gen ใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันนะครับ วิจัยคิดค้นและผลิตเสร็จเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้รับเทคโนโลยีที่ใหม่และดีที่สุดจากเราครับ ตัวนี้จะจัดอยู่ใน segment High Torque นะครับ หรือแรงบิดระดับสูง หัว Square Drive ขนาด สามทับสี่ หรือที่เรียกกันว่า หก หุนนะครับ สเปคตัวนี้เข้าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ออกสูงสุดอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้า นิวตันเมตรครับ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟุตปอนด์ก็จะเป็นบล็อกขนาด สามทับสี่ นิ้ว หก หุนที่แรงที่สุดตอนนี้นะครับ ส่วนหัวบล็อกตอนนี้ก็จะเป็นหัวบล็อกมีรูนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวแตกผม test มาให้แล้ว รูใส่สลักก็จำเป็นสำหรับช่างที่ไว้ใช้ออกหน้างานยิงเบอร์เดิมๆบ่อยๆ อย่างเช่นล้อสิบล้อนะครับ คือลูกบล็อกมันจะไม่ร่วงเพราะมีสลักใส่อยู่ตรงกลาง ส่วนไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ประมาณ สองกำปั้น ถือว่าเป็นไซส์ปกติของบล็อกตัวระดับ หนึ่งถึงสองพัน นิวตันเมตร หรืออาจจะเล็กด้วยซ้ำก็จะรีวิวกับ Torque Test จาก High Torque นะครับ เป็นเครื่องขัน torque ที่ดีมาตรฐานและเสถียรที่สุดตอนนี้ครับผม เพื่อให้เป็นมาตรฐานสากลเราใช้รีวิวเป็นหน่วยฟุตปอนด์นะครับ ลูกค้าที่อยากรู้เป็นค่านิวตันเมตรก็พาไปหาร ศูนย์จุดเจ็ดสามเจ็ดหก นะครับ หกร้อย โอเค หนึ่งพันหกร้อย success พันเจ็ดร้อยต่อนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แบตเตอรี่ก็จะใช้เป็น สี่ แอมป์อาวร์ นะครับ มาตรฐานตัวเครื่องส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นสากลจะใช้เป็น ห้า แอมป์อาวร์ จะได้แรงบิดที่ดีที่สุดนะครับ ของเราใช้แค่ สี่ เพิ่มเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย สาม สอง หนึ่ง หกพัน โอเค หนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ